เนื่องในวันที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันนวมินทรมหาราช วันคล้ายวันสวรรคต ของพระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ข้าพุทธเจ้า รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ดวงพร ภู่ผกา อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากรและนักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ ที่ได้มาชุมนุมกันอย่างพร้อมเพรียงณที่แห่งนี้ ต่างน้อมจิตตั้งมั่น เพื่อร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาสุดมิได้ ตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปีแห่งรัชสมัย พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ปวงพระสกนิกรใต้ร่มพระบารมีทั่วราชอาณาจักร ต่างประจักษ์ซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ และพระเมตตาที่ได้ทรงทุ่มเทกำลังพระวรกาย และกำลังพระสติปัญญา ปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อประโยชน์สุขแห่งปวงพระสกนิกร โครงการในพระราชดำริน้อยใหญ่ ก่อให้เกิดประโยชน์อย่างอเนกอนันต์แห่งประเทศชาติ ทั้งได้พระราชทานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อเป็นแนวทางให้อาณาประชาราษฎร์ได้ดำเนินชีวิตโดยใช้ความรู้และสติปัญญา เป็นภูมิคุ้มกัน อีกทั้งยังก่อให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชนของประเทศต่างๆ ที่ได้น้อมนำแนวทางพระราชทานไปปฏิบัติ พระเกียรติคุณแผ่ไพศาล ขจรขจาย ไปทั่วทิศานุทิศ แสงแห่งดวงประทีปที่ส่องไสว อยู่ทั่วแผ่นดินนี้ เปรียบประดุจดังจิตอันบริสุทธิ์ ของปวงพระสงฆ์นิกร ที่ล้วนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ ปวงข้าพุทธเจ้า จักน้อมนำแนวทางพระราชดำริ ที่ได้พระราชทานไว้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวในการปฏิบัติหน้าที่ และดำรงตนเพื่อสร้างประโยชน์สุขแก่ประเทศชาติสืบไป เนื่องในวันนวมินทรมหาราช วันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระบรมชนิกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ที่เวียนมาในปีนี้ ขอให้ผู้ที่ชุมนุมกันณสถานที่แห่งนี้ พร้อมใจ กันยืนสงบนิ่ง เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนิกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นที่รักยิ่ง ของปวงชนชาวไทยตราบกาลนิรันดร์